สิ่งที่ทำให้คนจับตามองและคาดหวังกับเกมนี้มากที่สุด คงหนีไม่พ้น เหตุผลที่ว่าเกมนี้คือ ไอ พี ใหม่ จากผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์ Resident Evil หรือ Biohazard หนึ่งในเกม Survival Horror สุดฮิตตลอดกาล และเป็นเกมจากค่าย Tango Gameworks ผู้ฝากผลงานเกมสยองขวัญยอดเยี่ยมอย่าง The Evil Within เอาไว้ทั้งสองภาค และรอบนี้ก็ได้เปลี่ยนธีมมาเป็นตำนานพื้นบ้านฝั่งญี่ปุ่น พร้อมกับเพิ่มความเป็นแอคชั่นเข้าไป ก็ยิ่งทำให้ตัวเกมดูน่าสนใจมากขึ้นไปอีก ก็มาดูกันว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่ง ไอ พี ที่ยอดเยี่ยมเหมือนเกมรุ่นพี่ๆได้หรือเปล่า ใน Ghostwire Tokyo Review ตัวเกมจะมีฉากหลังเป็นเมืองโตเกียวในยุคปัจจุบัน และเหตุการณ์จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีหมอกลึกลับปกคลุมไปทั่วเมือง ส่งผลให้ประชากรทั้งหมดหายตัวไป เหลือเพียงแค่ของใช้เสื้อผ้า เราจะได้รับบทเป็นอากิโตะ ตัวเอกที่กำลังจะไปหาน้องสาว แต่ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นซะก่อน และก่อนที่เขาจะตายก็ได้ถูกดวงวิญญาณเข้าสิง ซึ่งวิญญาณดวงนั้นคืออดีตนักสืบที่มีนามว่า เค เค และทั้งอากิโตะและ เค เค จึงต้องร่วมมือกันเพื่อตามหาน้องสาว พร้อมๆกับสืบหาต้นตอของเหตุการณ์ทั้งหมด ที่ตลอดเรื่องราวหลักประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงนั้น ตัวละครหลักต่างๆในเกมถือว่าทำออกมาได้น่าประทับใจ แต่น่าเสียดายว่าตัวเนื้อเรื่องเองที่ไม่ค่อยเค้นอารมณ์ ความรักและความตายได้ลึกซึ้งเท่าที่ควรจะเป็น รวมไปถึงเหตุผลในการทำสิ่งต่างๆ และแม้ว่าจะมี twist อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเข้มข้นหรือหักมุมจนต้องอ้าปากค้าง สิ่งที่น่าชื่นชมมากๆของ Ghostwire Tokyo คือการออกแบบฉากภายในเกม ที่นอกจากใส่สิ่งต่างๆเข้ามาเพื่อทำให้ผู้เล่นอยากจะสำรวจทุกซอกทุกมุมแล้ว ทีมงานยังสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของกรุงโตเกียวย่านต่างๆ ออกมาได้อย่างสมจริงมากๆ แม้จะไม่มีผู้คนที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตรอกซอกซอย ตึก สะพาน รถไฟใต้ดิน เสียงเพลงจากร้านรวง แต่ทุกๆอย่างก็ถูกครอบด้วยความน่าขนลุก ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศและความเงียบเหงาของถนนหนทาง แม้ว่าแผนที่ในตัวเกมจะเป็นแบบ Open World แต่เมื่อเริ่มต้นเส้นทางส่วนใหญ่จะถูกบล็อกด้วยหมอกมรณะ ที่เราจะสามารถสลายมันได้ด้วยการผนึกซุ้มประตูโทริอิ และขยายขอบเขตการสำรวจของเราไปเรื่อยๆ จึงทำให้การดำเนินเกมเหมือนเป็นการทำสิ่งต่างๆตาม checklist มากกว่าอารมณ์ของการสำรวจ แต่ตัว map เองก็ยังเต็มไปด้วยสถานที่และกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมาย รวมไปถึง quest เสริมด้วยเช่นกัน ที่แม้ว่าโครงสร้างของ side quest จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีว่าบรรดาภารกิจรองๆเหล่านี้ จะนำพาเราไปสู่เรื่องราวเสริมที่น่าสนใจ ตั้งแต่ปัญหาชีวิตประจำวัน หรือ Slice of Life ไปจนถึงเรื่องราวลึกลับพื้นบ้าน หรือเรื่องสยองตำนานเมืองของญี่ปุ่น แถมหากทำสำเร็จยังได้รับรางวัลดีๆมาอีกด้วย นอกจากนั้น lore ของเกมไปจนถึงเกร็ดประวัติศาสตร์ ยังถูกเล่าผ่านเอกสาร สถานที่ ตัวละคร เอ็น พี ซี หรือแม้แต่อาหาร ไปจนถึงศัตรูต่างๆ ที่เราจะได้เจอในเกมอีก นอกจากบรรดาสัมภเวสีที่เข้ามาทำให้โตเกียวในเกมนี้ไม่เงียบเหงาแล้ว ตัวเมืองยังเต็มไปด้วยบรรดาสัตว์เลี้ยง อย่างน้องหมาที่คอยช่วยให้เราผ่อนคลาย รวมถึงหากทำดีกับพวกเขา เช่นให้อาหารก็อาจจะพาไปสู่รางวัลต่างๆได้ ส่วนน้องแมวก็จะกลายเป็นพ่อค้าตามร้านสะดวกซื้อและร้านขายของต่างๆแทน ขณะที่ผู้คนในกรุงโตเกียวหายตัวไปหมด เมืองแห่งแสงสีนี้จึงถูกแทนที่ด้วยเหล่าสัมภเวสีผู้มาเยือน ที่หลักๆก็อ้างอิงมาจากโฟกลอร์หรือตำนานพื้นบ้านผีญี่ปุ่นทั้งเก่าและใหม่ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนสาวหัวขาด ชายไร้หน้าถือร่ม และอื่นๆ ที่คอยจะจัดการเราเมื่อแรกเห็น โดยแต่ละตัวก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนแตกต่างกัน ที่ส่วนใหญ่เมื่อโจมตีถึงจุดหนึ่งก็จะเป็นการเผย Spirit Core หรือแก่นของวิญญาณ ที่เราสามารถขยี้มันด้วยมือหรือพลังก็ได้ และจะยิ่งสะใจมากๆ ทั้งภาพและเสียง หากเราสามารถเผย Spirit Core และขยี้มันได้ต่อเนื่อง ตัวเกมจะมี Ethereal Weaving หรือการร่ายมนต์คาถาตามธาตุต่างๆ อยู่ สาม ประเภทหลักๆ เพื่อต่อสู้กับเหล่าสัมภเวสี คือกระสุนลมที่เน้นยิงรัวๆ และมีระยะไกล คลื่นน้ำที่เหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิด เพื่อโจมตีเป็นกลุ่มและผลักให้ศัตรูล้มลง และพลังไฟที่จะเน้นไปที่ความรุนแรง แต่ก็จะมีกระสุนที่น้อยที่สุด ซึ่งธาตุแต่ละชนิดก็จะมีปริมาณกระสุนที่จำกัด ดังนั้นการวางแผนการโจมตีต่างๆ และเลือกใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น และการผสานการโจมตีทั้ง สาม ชนิดเพื่อใช้ต่อเนื่องกัน สลับกับการโจมตีระยะประชิดและบล็อก ก็เป็นสิ่งที่ต้องฝึกให้เชี่ยวชาญเลย นอกจากนั้นตัวเกมยังมีอาวุธอื่นๆ อย่างเช่นธนูและลูกศร ที่จะเหมาะสำหรับเป้าหมายระยะไกล รวมไปถึงยังมีบรรดาเครื่องรางที่เข้ามาช่วยให้การต่อสู้ง่ายขึ้น เช่นทำให้ศัตรูหยุดเคลื่อนไหว หรือสร้างตัวหลอกล่อ เพื่อให้เราเข้าไปจัดการแบบรอบเร้นได้ ที่มีประโยชน์มากๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆ ดังนั้นจึงต้องคิดให้ดีทุกครั้งก่อนใช้ แต่เมื่อยิ่งเล่นไปนานๆ ก็นำมาซึ่งข้อสังเกตของตัวเกมเรื่อยๆ เพราะในช่วงชั่วโมงแรกๆ การได้ปลดล็อกสิ่งต่างๆ ไปจนถึงการได้พลังชนิดใหม่ๆมา ก็ทำให้เราตื่นเต้น และอยากจะทดลองใช้พลังที่ได้มาจัดการกับศัตรู แต่เมื่อเล่นไปเรื่อยๆ การต่อสู้และการเผชิญหน้าก็จะเริ่มรู้สึกซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่มี และชนิดของศัตรูที่เราได้เจอ โดยเฉพาะหากเราชินกับกลยุทธ์ไหนแล้ว ก็แทบจะนำไปใช้ได้ตลอดทั้งเกม แค่ปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ ตัวเกมเต็มไปด้วยเส้นทางการอัปเกรดมากมาย ทั้งจากการใช้ skill point เพื่อปลดล็อกที่หลักๆจะได้จากการทำภารกิจสำเร็จ และการค้นหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มขีดจำกัดในแต่ละด้านของเรา ซึ่งระบบการพัฒนาตัวละครใน Ghostwire Tokyo ถือว่าทำออกมาได้สมดุลมากๆ และทำให้ผู้เล่นอยากจะสำรวจโลก Open World ในเกม เพื่อค้นหารางวัลที่จะได้รับ นอกจากนั้นยังมีร้านสะดวกซื้อที่กระจายอยู่ทั่วเมือง เพื่อขายไอเทมให้เราจับจ่ายใช้สอย เช่น กระสุนและของฟื้นพลัง ที่ถือว่าราคาไม่แพงและยังหาได้ตามฉาก รวมไปถึงยังมีพวกชุด เพลง และอื่นๆ ที่ต้องใช้เหรียญเฉพาะ แต่ก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆ ทำให้ใครที่อยากจะสะสมให้ครบ ก็อาจจะต้องคอยตามล่าเหรียญกันหน่อย ส่วนวิธีที่จะเพิ่มค่าประสบการณ์ที่ดูจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็น่าจะเป็นการตามเก็บวิญญาณที่หลงทางอยู่ในเมือง ที่เราจะได้พบเจอบรรดาวิญญาณจร ที่ติดอยู่ในดินแดนระหว่างโลกคนเป็นและนรก โดยการย้ายวิญญาณเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในคาตาชิโร่หรือกระดาษรูปตุ๊กตา แล้วเราจะสามารถส่งพวกเขาออกไปยังที่ปลอดภัยนอกเมือง ผ่านตู้โทรศัพท์สาธารณะได้ ที่นอกเหนือจากค่า เอ็กซ์ พี ที่เราจะได้รับแล้ว ยังเป็นการเติมเต็มเรื่องราวที่เราจะได้รับรู้เพิ่มเติมตลอดทั้งเกมอีกด้วย งานภาพของ Ghostwire Tokyo นั้นเมื่อแรกเห็นจะรู้สึกได้เลยว่าสวยงามและละเอียดละออสุดยอด ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของฉากตัวละคร หรือแสงเงาต่างๆ แต่เมื่อได้สัมผัสจริงๆ กลับรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ ดูแข็งทื่อไปหน่อย ทั้งระบบฟิสิกส์ของสิ่งของในฉาก หรือความเสียหายจากการต่อสู้ที่ดูไม่ค่อยมีผลกับตัวฉากเท่าที่ควร แต่หากคุณแค่เดินชมเมืองเฉยๆ แล้วก็จะได้อารมณ์เหมือนไปเยือนญี่ปุ่นในยามค่ำคืนที่ไร้ผู้คนเลย อีกส่วนที่น่าชื่นชมของเกมนี้คือ performance ที่ลื่นไหลมากๆ แถมยังมีให้เลือกหลายโหมด แม้จะบน ps5 ก็ตาม แต่แน่นอนว่าโหมดที่ smooth ที่สุดก็คือ performance mode ที่จะได้ frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส แบบนิ่ง ๆ ตลอดทั้งเกม ส่วนงานด้านเสียงของเกมนี้ก็เป็นอีกจุดที่ทำได้ดี ตั้งแต่เสียง ambience ของเมืองร้างที่เต็มไปด้วยแสงสียามค่ำคืน เรียกได้ว่าครึกครื้นแต่ก็ขนลุก Sound Effect ในการต่อสู้ที่ดุเดือด เสียงการใช้เวทต่างๆ ที่ Impact สะใจสุดๆ และตัวเกมยังเติมเต็มไม่ให้การเดินทางในเมืองที่ไร้ผู้คนครั้งนี้เงียบเหงาจนเกินไป ด้วยบทสนทนาระหว่างอากิโตะและ เค เค ตลอดเส้นทาง ที่ถือว่ามี voice acting ที่ดีทีเดียว อีกสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือฟีเจอร์ของ Joy DualSense ที่จัดมาให้แบบเต็มที่ และน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งระบบสั่น Haptic Feedback ที่รับรู้ได้ถึงความแตกต่างของการใช้เวทแบบต่างๆ การโจมตี หรือแม้กระทั่งน้ำฝนที่หยดลงใส่ตัวเรา และ Adaptive Trigger ที่ปรับแรงต้านต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นกระสุนชนิดต่างๆ การง้างคันธนู หรือการดึง Spirit Core จากสัมภเวสีต่างๆ ที่ทั้งหมดทั้งมวลก็ช่วยเพิ่มอรรถรสความ Immersive ให้กับ Ghostwire Tokyo เวอร์ชัน ps5 ได้มากมายเลย
Still your fear.
Ghostwire Tokyo เต็มไปด้วยเอกลักษณ์และจุดเด่นของตัวเองมากมาย ตั้งแต่ระบบการต่อสู้แบบแอคชั่นเวทมนต์ที่น่าตื่นเต้น สะใจ โลกของเกมแบบญี่ปุ่นสมัยใหม่ที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆ แต่ก็ยังคงมีข้อสังเกตให้ขัดใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความจำเจของเกม ทั้ง gameplay และ quest ระบบของเกมที่แม้จะมีสมดุลที่ดี แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่สดใหม่มากนัก และเนื้อเรื่องที่น่าสนใจแต่ก็ไปไม่ค่อยสุด แต่โดยรวมก็ถือว่าสามารถนำเสนออารมณ์แบบ Modern Japanese Folklore หรือตำนานพื้นบ้านญี่ปุ่นแบบร่วมสมัยได้ดีมากๆ ผ่านงานภาพที่งดงาม แม้จะแข็งไปสักหน่อย แต่ก็แทนที่ด้วย Sound Design และฟีเจอร์จาก Joy DualSense ที่ช่วยเพิ่มความ Immersive ได้อย่างสุดยอด ดังนั้นใครที่คิดถึงแสงสีของกรุงโตเกียว ในยุคที่การเดินทางไปเที่ยวลำบากอย่างช่วงนี้ Ghostwire Tokyo ก็จะพาคุณสวมบทนักปราบผียุคใหม่ ดื่มด่ำไปกับค่ำคืนของเมืองที่คุ้นเคย ได้อย่างสนุกและเพลิดเพลินแน่นอน แต่ก็อาจจะหลอนๆไปสักนิดหนึ่ง
There remains work yet undone.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Ghostwire Tokyo พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และสำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารจากทาง PlayStation ให้ใกล้ชิดมากขึ้น ตอนนี้ Sony เขาได้เปิด ไลน์ Official Account ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยจะมีทั้งการแจ้งข่าวสาร เกมออกใหม่ โปรโมชั่นต่างๆ และเกมฟรีจาก PlayStation Plus ประจำเดือน รวมไปถึงลิงก์ไปหน้าร้าน PlayStation Store ให้ซื้อเกมกันได้เลย ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท PlayStation Thai นอกจากนั้นยังมีแจกสติกเกอร์น้องแมวน้อยโทโร่และเพื่อนอีก เพียงเข้าไปที่ Sticker Shop แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาว่า Toro's Happy Songkran Festival ก็กดรับสติกเกอร์ฟรีได้เลย ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดสติกเกอร์ Toro's Happy Songkran Festival ก็สามารถดูเพิ่มเติมจากใน Description ได้เลยนะครับ และยังไม่หมดนะครับ เพราะตอนนี้เขายังมีกิจกรรมแจก PlayStation Gift Card สองพัน บาท กับ PlayStation Plus สิบสอง เดือนจำนวน ห้า รางวัล ใครสนใจก็ติดตามกิจกรรมได้ที่หน้าเพจ PlayStation Asia สำหรับใครที่เข้าไปแล้วไม่เห็นคอนเทนต์เป็นภาษาไทย ให้กดปุ่มเปลี่ยนภูมิภาคเป็นประเทศไทย ที่ปุ่มไอคอน สาม จุด มุมบนด้านขวามือด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆจาก PlayStation Thailand และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
A new age will dawn!